สำหรับทารกในช่วงแรกเกิดที่มีภาวะเหลืองเหลืองถึงขั้นที่ไม่ต้องส่องไฟเนี่ยคุณแม่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถ้าคุณหมอให้กลับบ้าน ให้คุณแม่นะคะนำลูกดูดนมหรือว่าเข้าเต้าของคุณแม่เนี่ยค่ะให้เยอะๆให้ดื่มนมแม่เยอะๆเพื่อที่ลูกกินนมแม่เยอะเนี่ยค่ะจะทำให้ขับถ่ายบ่อยเพราะว่าลูกกินนมแม่เยอะๆในช่วงหนึ่งเดือนแรกนะมีนมส่วนหน้าเยอะมีน้ำตาลแลคโตสเยอะกระตุ้นทำให้เด็กมีอาการขับถ่ายปัสสาวะบ่อยขับถ่ายอุจจาระบ่อยเพื่อที่จะขับสารเหลืองออกนั่นเองค่ะไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องนำลูกไปส่องแดดตอนเช้าตอนเย็นเพราะแสงแดดไม่ได้ช่วยนะคะในการขับสารเหลืองออกจากร่างกายของลูกการให้ลูกกินนมแม่เยอะๆจะช่วยขับสารเหลืองออก จากร่างกายของลูกมากกว่าค่ะคราวนี้ลูกของเรามีภาวะเหลืองขนาดไหนนะคะที่เราจะต้องกลับหรือพาลูกไปโรงพยาบาลซ้ำก็คือลูกมีบริเวณตาขาวเหลืองขึ้น บริเวณใบหน้าที่เหลืองมากขึ้นหรือเหลืองมากจนมาถึงบริเวณหน้าอกหรือว่า เหนือหัวนมของลูกอันนี้คุณแม่ควรที่จะพาลูกกลับไปพบคุณหมอนะคะแสดงว่าลูกมีภาวะเหลืองที่อาจจะต้องได้ทำการรักษาโดยการส่องไฟนั่นเองค่ะซึ่งการรักษานะคะก็จะมีการส่องไฟส่องไฟไม่ได้ผลก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายเลือดซึ่งภาวะเหลืองที่จะได้รับการส่องไฟหรือการเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะคุณหมอจะต้องเจาะเลือดดูหรือค่า เอ็ม บี นะคะไมโครบิลิรูบินดูว่าค่าเหลืองมีความผิดปกติมากไหมถ้าค่าเหลืองมีความผิดปกติค่าสูงมากนะคะคุณหมอก็อาจจะทำการดูแลรักษาโดยการส่องไฟเพื่อลดความเหลืองในร่างกายของลูกเพื่อขับไมโครบิลิรูบินหรือ เอ็ม บี นั่นนะคะออกถ้าส่องไฟแล้วเป็นเวลานานแล้วนะคะลูกยังไม่ดีขึ้นค่า เอ็ม บี ยังสูงอยู่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายเลือด เพราะฉะนั้นนะคะถ้าลูกเหลืองมีตาขาวเหลืองอยู่นะคะแล้วใบหน้าก็เริ่มเหลือง ควรรีบพาพบคุณหมอแต่ถ้าเหลืองไม่เยอะนะคะอยู่ที่บ้านกินนมได้ดีขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระได้ดีเหลืองแค่ตาขาวเล็กน้อยใบหน้าไม่เหลืองนะคะคุณแม่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบพาลูกไปพบคุณหมอนะคะให้ดื่มนมแม่เยอะๆไม่จำเป็นจะต้องนำลูกไปส่องแดดในตอนเช้าตอนเย็นนะคะเพราะแสงแดดไม่ได้ช่วยเผลอๆแสงแดดนะคะมีผลต่อระบบประสาทตาของลูก เพราะฉะนั้นคุณแม่สังเกตดีๆนะคะถ้าลูกของเราเหลืองแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งคุณหมอเจาะเลือดแล้วนะคะไม่ได้ค่าสูงที่จำเป็นต้องส่องไฟที่จำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลต่อเนี่ยคุณหมอให้กลับบ้านนะคะสิ่งที่ปฏิบัติคือหนึ่งให้กินนมแม่เยอะๆให้ขับปัสสาวะอุจจาระออกเยอะๆแล้วสังเกตดูว่ามีเหลืองมากขึ้นไหมถ้าเหลืองมากขึ้นรีบมาพบคุณหมอแต่ถ้าเหลืองเท่าเดิมหรือเหลืองปริมาณที่ค่อยๆลดลงค่อยๆจางลงก็ให้ดื่มนมเยอะๆดื่มให้เพียงพอดื่มให้ลูกเพื่อที่จะขับปัสสาวะขับอุจจาระออกทางสารสารเหลืองออกทางปัสสาวะและทางอุจจาระนั่นเองค่ะ